ถึงมะพร้าวแล้วค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นมะพร้าวนิ่มๆเนาะแต่ถ้าขึ้นจุดจังน้อยมันค่อยเบาๆไปเรื่อยๆนะทุกคนอันนี้ลุงระวีทิ้งไว้นานเรารอให้มันกรอบ มันสิได้พอ8 ชิ้นบ่เนาะทุกคน ให้น้องๆมีความสุขนะจ๊ะ ได้2ล็อกแล้วก็ทาล็อกต่อไป ประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคนเฮ็ดไป สวัสดีจ้ามาอีกรอบแล้ววันนี้จะพามาปิ้งบาบินฉลองวันเด็กนะคะ ของขวัญวันเด็กเด้อมื้อเนี่ยสิกัดแล้วเฮาสิรู้สึกว่าเฮาได้กัดมะพร้าวค่ะทุกคน มันเป็นมะพร้าวอันอ่อนนี่มันสินิ่มไปกับอันเนื้อแป้งนะคะ ของลุงระวีเนี่ยจะใส่มะพร้าวอ่อนค่ะ ตักแป้งล็อกนึงลุงระวีก็จะใส่ประมาณ2 ทัพพีค่ะ ประมาณเนี่ยตักใส่นะคะแล้วก็เกลี่ยมะพร้าวล้วนๆนะคะ อยากกินบ่ บาบินลุงระวีเองลุงระวีทำเองเด้อ บาบินลุงระวีนิ่มสว่างจ้าสิได้พบดอกจังสั่นแต่ลุงระวีมันชอบนิ่มๆลุงระวีเลยเฮ็ดเป็นมะพร้าวอ่อนแป้งนิ่มๆแล้วลุงระวีบ่ใส่มะพร้าวขูดนะใส่มะพร้าวขูดแล้วมันสิแน่น ที่นั่นสิเป็นชอบจังสั่นแต่ลุงระวีมันชอบนิ่มๆลุงระวีเลยเฮ็ดเป็นมะพร้าวอ่อนแป้งนิ่มๆแล้วลุงระวีบ่ใส่มะพร้าวขูดนะใส่มะพร้าวขูดแล้วมันสิแน่น ที่นั่นสิเป็นแสกเนาะลุงระวีใส่หลายหลายลอกนึงเนื้อมะพร้าวล้วนๆลุงระวีก็อยากให้ทุกคนได้กิน เนื้อมะพร้าวว่าไม่ได้กินแต่แป้งเนาะค่ะเนาะ ลุงระวีอันดับแรกเฮาลงล็อกมันบ่ค่ะตั้งอะไร เปิดไฟก่อนให้มันร้อนเฮาก็ลงล็อกพิมพ์นะคะลงน้ำมันไข่น้ำมันไข่เสร็จเฮาก็จะมาลงแป้งสิกัดแล้วเฮาสิรู้สึกว่าเฮาได้กัดมะพร้าวค่ะทุกคน มันเป็นมะพร้าวอันอ่อนนี่มัน สินิ่มไปกับอันเนื้อแป้งนะคะ ของลุงระวีเนี่ยจะใส่มะพร้าวอ่อนดีนะคะน้องๆอันใดที่ชอบมีความสุขกับเฮ็ดอย่าเฮ็ดเบียดเบียนผู้อื่นเท่านั้นแหละก็ถือว่าเฮาทำดีแล้วค่ะน้องๆลูกๆหลานๆแม่ค่อยเบาๆไปเรื่อยๆนะทุกคนอันนี้ลุงระวีทิ้งไว้นานเรารอให้มันกรอบ มันสิได้พอ8 ชิ้นบ่เนาะทุกคน ลุงระวี แม่ป้านะ ทุกคนเห็นมีลูกมีหลานก็ขอให้ลูกหลานเป็นเด็กดีน่ารักนะคะ ขอบคุณสำหรับการ อะไรดีๆก็ขอให้เกิดกับน้องๆเด็กๆทุกคนนะคะให้เดินไปบนเส้นทาง ของเด็กดีทุกๆคนนะคะ เฮ็ดในสิ่งที่บ่ไหลเด้อของลุงระวีแต่จะนิ่มเท่านั้นล่ะ เป็นแป้งข้าวเหนียวนิ่มค่ะแป้งโม่ย่างดีค่ะ เฮ็ดมาฝากทุกคนนะวันนี้วันเด็กฉลองวันเด็กให้กับเด็กๆไม่ค่อย ถ้าเป็นลุงระวีเป็นคนกินลุงระวีก็อยากโอ้มีแต่แป้งเนาะแต่บ่ไหลเด้อของลุงระวีแต่จะนิ่มเท่านั้นล่ะ เป็นแป้งข้าวเหนียวนิ่มค่ะแป้งโม่ย่างดีค่ะ เฮ็ดมาฝากทุกคนนะวันนี้วันเด็กฉลองวันเด็กให้กับเด็กๆไม่ค่อย ลุงระวีอัน มะพร้าวลุงระวีใส่หลายหลายมะพร้าวอ่อนทุกคน มะพร้าวอ่อนมันเลยบ่ฟูเนาะค่ะไปเรื่อยๆใจเย็นๆ ปิ้งบ้าบิ่นนี่ต้องปิ้งใจเย็นๆนะคะใจร้อนๆนะ ไฟไหม้มันบ่อร่อยมันบ่หอมมันจะไหม้ซะก่อน มันต้องปิ้ง แดดบ่ลุงระวีใส่หลายหลายลอกนึงเนื้อมะพร้าวล้วนๆลุงระวีก็อยากให้ทุกคนได้กิน เนื้อมะพร้าวว่าไม่ได้กินแต่แป้งเนาะค่ะเนาะ ลุงระวีตักใส่ก่อน ลุงระวีต้องเฮ็ดประมาณ8ชิ้น อยากกินบ่ บ้าบินลุงระวีเองลุงระวีทำเองเด้อ บ้าบินลุงระวีนี่สว่างจ้าสิได้พบไปแซ่บอยู่แต่ว่ามีแต่แป้งไปเจอแต่แป้งอันนี้มะพร้าวนิ่มแต่สิกัดไปสิบ่ค่อยรู้สึกถึงมะพร้าวเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นมะพร้าวนิ่มๆเนาะแต่ขึ้นถึกจังน้อยที่ ถ้าเป็นลุงระวีเป็นคนกินลุงระวีก็อยากโอ้มีแต่แป้งเนาะแต่เพิ่นจะใส่มะพร้าวขูดมะพร้าวขูดมะพร้าวแก่แล้วนะคะมันจะเฮ็ดให้เนื้อแป้งแน่นๆประมาณนี้ค่ะทุกคนอันนี้บ้าบินฉลองวันเด็กแล้วค่ะวันนี้วันเด็กลุงระวีเอาบ้าบินมาฉลองวันเด็กให้เด็กๆทุกคนมีความสุข แดดบ่ลุงระวีใส่หลายหลายลอกนึงเนื้อมะพร้าวล้วนๆลุงระวีก็อยากให้ทุกคนได้กิน เนื้อมะพร้าวว่าไม่ได้กินแต่แป้งเนาะค่ะเนาะ ลุงระวีอยากชมมื้อนี้นะคะขอบคุณหลายๆจ้าเพิ่นจะใส่มะพร้าวขูดมะพร้าวขูดมะพร้าวแก่แล้วนะคะมันจะเฮ็ดให้เนื้อแป้งแน่นๆลุงระวี เมปานะ คนที่มีลูกมีหลานก็ขอให้ลูกหลานเป็นเด็กดีน่ารักนะคะ ขอบคุณสำหรับการเพิ่นจะใส่มะพร้าวขูดมะพร้าวขูดมะพร้าวแก่แล้วนะคะมันจะเฮ็ดให้เนื้อแป้งแน่นๆอันดับแรกเฮาลงล็อกมันบ่ค่ะตั้ง เปิดไฟก่อนให้มันร้อนเฮาก็ลงล็อกพิมพ์นะคะลงน้ำมันไข่น้ำมันไข่เสร็จเฮาก็จะมาลงแป้ง ให้น้องๆมีความสุขนะจ๊ะ ได้2ล็อกแล้วเฮาก็ทาล็อกต่อไป ประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคนเฮ็ดไป ลุงระวีอัน มะพร้าวลุงระวีใส่หลายหลายมะพร้าวอ่อนทุกคน มะพร้าวอ่อนมันเลยบ่ฟูเนาะค่ะแดดบ่ลุงระวีใส่หลายหลายลอกนึงเนื้อมะพร้าวล้วนๆลุงระวีก็อยากให้ทุกคนได้กิน เนื้อมะพร้าวว่าไม่ได้กินแต่แป้งเนาะค่ะเนาะ ลุงระวีมะพร้าวอ่อนมันอาจจะยุบจักหน่อยค่ะแต่ถ้าเป็นมะพร้าวทึ่นทึกมันจะบ่ยุบมันจะดูได้หลายกว่านี้ค่ะ ประมาณ2ทัพพีค่ะต่อล็อก มะพร้าวลุงระวีจะพอบ่แซ่บอยู่แต่ว่ามีแต่แป้งไปเจอแต่แป้งอันนี้มะพร้าวนิ่มแต่สิกัดไปสิบ่ค่อยรู้สึกถึงมะพร้าวเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นมะพร้าวนิ่มๆเนาะแต่ขึ้นถึกจังน้อยมันออกจังซั่นแต่ลุงระวีมันชอบนิ่มๆลุงระวีเลยเฮ็ดเป็นมะพร้าวอ่อนแป้งนิ่มๆแล้วลุงระวีบ่ใส่มะพร้าวขูดเนาะใส่มะพร้าวขูดแล้วมันสิแน่น ที่แน่นสิเป็น ลุงระวีอัน มะพร้าวลุงระวีใส่หลายหลายมะพร้าวอ่อนทุกคน มะพร้าวอ่อนมันเลยบ่ฟูนะคะ ตักแป้งล็อกหนึ่งลุงระวีก็จะใส่ประมาณ2ทัพพีค่ะ ประมาณเนี่ยตักใส่นะคะแล้วก็เกลี่ยมะพร้าวล้วนๆนะคะแดดเนาะลุงระวีใส่หลายหลายล็อกนึงเนื้อมะพร้าวล้วนๆลุงระวีก็อยากให้ทุกคนได้กิน เนื้อมะพร้าวว่าไม่ได้กินแต่แป้งนะคะเนาะ ลุงระวีเพิ่นจะใส่มะพร้าวขูดมะพร้าวขูดมะพร้าวแก่แล้วนะคะมันจะเฮ็ดให้เนื้อแป้งแน่นๆอะไรดีๆก็ขอให้เกิดกับน้องๆเด็กๆทุกคนนะคะให้เดินไปบนเส้นทาง ของเด็กดีทุกๆคนนะคะ เฮ็ดในสิ่งที่ สวัสดีจ้ามาอีกรอบแล้ววันนี้จะพามาปิ้งบาบินฉลองวันเด็กนะคะ ของขวัญวันเด็กเด้อมื้อเนี่ยชอบจังซั่นแต่ลุงระวีมันชอบนิ่มๆลุงระวีเลยเฮ็ดเป็นมะพร้าวอ่อนแป้งนิ่มๆแล้วลุงระวีบ่ใส่มะพร้าวขูดนะใส่มะพร้าวขูดแล้วมันสิแน่น ที่นั่นสิเป็นแสกเนาะลุงระวีใส่หลายหลายล็อกนึงเนื้อมะพร้าวล้วนๆลุงระวีก็อยากให้ทุกคนได้กิน เนื้อมะพร้าวว่าไม่ได้กินแต่แป้งนะคะเนาะ ลุงระวีชอบจังซั่นแต่ลุงระวีมันชอบนิ่มๆลุงระวีเลยเฮ็ดเป็นมะพร้าวอ่อนแป้งนิ่มๆแล้วลุงระวีบ่ใส่มะพร้าวขูดนะใส่มะพร้าวขูดแล้วมันสิแน่น ที่นั่นสิเป็น อะไรดีๆก็ขอให้เกิดกับน้องๆเด็กๆทุกคนนะคะให้เดินไปบนเส้นทาง ของเด็กดีทุกๆคนนะคะ เฮ็ดในสิ่งที่สิกัดแล้วเฮาสิรู้สึกว่าเฮาได้กัดมะพร้าวค่ะทุกคน ถ้าเป็นมะพร้าวอันอ่อนนี่มันสินิ่มไปกับอันเนื้อแป้งนะคะ ของลุงระวีเนี่ยจะใส่มะพร้าวอ่อนสุกนะคะน้องๆทุกคนให้เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลุงระวีบ่ใส่มะพร้าวขูดแก่นะคะมันเลยกินแล้วสิได้สัมผัสประมาณนิ่ม อร่อยกัดเนื้อมะพร้าวกับเนื้อนิ่มๆค่ะ จะบอกคืออันคนโบราณบักสางไหมเวลากินเข้าไปเหมือนขนมกล้วยนะคะมันสิแน่นๆนะสั่นประมาณนั้นแต่ของลุงระวีนี่จะเป็นนิ่มๆนิ่มเหมือนลาวาข้างในบ่ถึงกับไหลลุงระวีบ่ใส่มะพร้าวขูดแก่นะคะมันเลยกินแล้วสิได้สัมผัสประมาณนิ่ม อร่อยกัดเนื้อมะพร้าวกับเนื้อนิ่มๆค่ะ จะบอกคืออันคนโบราณดีนะคะน้องๆอันใดที่ชอบมีความสุขกับเฮ็ดอย่าเฮ็ดเบียดเบียนผู้อื่นเท่านั้นแหละก็ถือว่าเฮาทำดีแล้วค่ะน้องๆลูกๆหลานๆแม่นอันดับแรกเฮาลงล็อกแม่นบ่ค่ะตั้งอันน่ะ เปิดไฟก่อนให้มันร้อนเฮาก็ลงล็อกพิมพ์นะคะลงน้ำมันไข่น้ำมันไข่เสร็จเฮาก็จะมาลงแป้งรับชมมื้อนี้นะคะขอบคุณหลายๆจ้าบ่ไหลเด้อของลุงระวีแต่จะนิ่มเท่านั้นล่ะ เป็นแป้งข้าวเหนียวนิ่มค่ะแป้งโม่ย่างดีค่ะ เฮ็ดมาฝากทุกคนนะวันนี้วันเด็กฉลองวันเด็กให้กับเด็กๆมีความดีนะคะน้องๆอันใดที่ชอบมีความสุขกับเฮ็ดอย่าเฮ็ดเบียดเบียนผู้อื่นเท่านั้นแหละก็ถือว่าเฮาทำดีแล้วค่ะน้องๆลูกๆหลานๆแม่ อยากกินบ่ บาบินลุงระวีเองลุงระวีทำเองเด้อ บาบินลุงระวีนิ่มสว่างจ้าสิได้พบไปไฟเบาๆไปเรื่อยๆนะทุกคนอันนี้ลุงระวีกินไปนะเรารอให้มันกรอบ มันสิได้พอ8ชิ้นบ่น้อทุกคน แป้งแน่นๆ คนอันภูมิสูงวัยเพิ่นก็สิชอบมะพร้าวที่อันมีเนื้อที่แน่นๆแป้งแน่นๆประมาณนั้นล่ะค่ะ มันจะแซ่บอยู่แต่ว่ามีแต่แป้งไปเจอแต่แป้งอันนี้มะพร้าวนิ่มก็สิกัดไปสิบ่ค่อยรู้สึกถึงมะพร้าวเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นมะพร้าวนิ่มๆเนาะแต่ขึ้นจุดจักหน่อยอันดับแรกเฮาลงล็อกแม่นบ่ค่ะตั้งอันน่ะ เปิดไฟก่อนให้มันร้อนเฮาก็ลงล็อกพิมพ์นะคะ ลงน้ำมันไข่น้ำมันไข่เสร็จเฮาก็จะมาลงแป้ง ให้น้องๆมีความสุขนะจ๊ะ ได้สองล็อกแล้วเฮาก็ทาล็อกต่อไป ประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคนเฮ็ดดอกจังซั่นแต่ลุงระวีมันชอบนิ่มๆลุงระวีเลยเฮ็ดเป็นมะพร้าวอ่อนแป้งนิ่มๆแล้วลุงระวีบ่ใส่มะพร้าวขูดเนาะใส่มะพร้าวขูดแล้วมันสิแน่น